สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลไปยืมอาตูมิโลกองกลางของจูเวนตุสเข้าสู่ทีมโดยยูเวนตุสนะครับต้องการที่จะปล่อยอาตูมิโลลิเวอร์พูลครับได้ไปดึงตัวของอาตูมิโลเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยอาตูมิโลครับเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาก่อนที่จะย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่ที่ยูเวนตุสในปี 2020 โดยอาตูมิโลลงเล่นในกันโชซิเลอาออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 11 เกมและย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลโดยสัญญายืมตัวไม่ได้เป็นการซื้อขาดแต่อย่างใดโดยอดีตเพื่อนร่วมทีมครับอย่างเมสซี่ได้ออกมากล่าวถึงอาตูมิโลว่าอาตูมิโลครับมีสไตล์ใกล้เคียงกับชาบี้เฮนเดสเมสซี่กล่าวว่าผมไม่รู้เรื่องอาตูมิโลมากมายเขามีส่วนคล้ายกับชาบี้เฮนเดสเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจได้เขาเป็นนักเตะที่รวดเร็วมากแล้วก็มีสไตล์ที่เหมาะสมกับทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองโดยอาตูมิโลครับปัญหาหลักๆก็คืออาการบาดเจ็บนั่นเองเขามีฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาจนต้องนั่งเป็นตัวสำรองหลายครั้งยูเวนตุสครับปล่อยอาตูมิโลให้กับลิเวอร์พูลใช้งานไปก่อนงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย